ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ เดี๋ยวลดเสียงหน่อย เอ๊ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันโปรอะไรนะครับ เพราะว่าอยู่ๆเสา พอเริ่มเกมมาเสาของทีมผมนี่ เป็นสีฟ้า เป็นสีฟ้าตลอดเลยยาวจนจนจบเลยครับเนี่ย ฝั่งนู้น แม้แต่เสาบ้านก็ยัง ไม่สามารถ ยึดเป็นของเขาได้ เกมนี้ โปรแปลกๆครับ ฝั่งนู้นน่าจะงง เดี๋ยวผมดู ผมเพิ่งจะยิงไปแค่นิดเดียวเอง อยู่อันดับห้า อ๋อ มีคนออกด้วย แล้วก็ ออกทั้งสองทีม เหมือนฝั่งนู้นใครนะ ฝั่งเราเนี่ยต้องมีคนใช้โปรคนหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าใครนะครับ เลย เลยชนะไปแบบงงๆเลยครับ เอ่อ ประมาณนาทีเดียวเองครับ ผมกว่าจะผมจะเปิดอัดภาพได้ก็ เข้าไปประมาณสิบ สิบ สิบกว่าวิแล้ว แล้วพออัดภาพไว้แป๊บเดียวเองครับ เป็นโปรอะไรแปลกๆ